ล่าสุดเจ้ยกับแหยมก็มาจ้า แล้วใดๆคือแบบว่าชอบน้ำชา น้ำชาลูกสาวปายเด้อ น้ำชาลูกสาวปายแล้วแบบว่า อย่างว่าแหละ ปายเป็นแม่ทุกคน คนโก้นางแสบ แสบมากคือแบบ จะให้เป็นผู้หญิงให้ได้อะเอาสิ แต่นางน่ารักนะวันนี้นางน่ารักทั้งสองคนเลย feel แบบ ไม่รู้ผมว่าทุกคนนะต้องดูห้ามพลาด ห้ามพลาดสักคลิปเลยจ้ะ โคตรน่ารักเลยบอกเลยแบบ จับตาดู ห้ามกระพริบตา คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ จะบอกให้เตือนแล้วเด้อ เตือนแล้วเด้อบอกแล้วให้ซื้อ Stream Light ใครไม่ได้ซื้อ ถ้าใครซื้อคุยกันรู้เรื่องเรา เพราะว่าบุ๋มตัดลงอ่ะ บุ๋มเอาเฉพาะที่บุ๋มชอบไง อืม เดี๋ยวมีคนคู่จะมาบอก
อะไร เขาบอกว่าพักก่อน วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่นี่กับพี่
ผมชื่อพี่เจิดครับ
พี่เจิดของผม
พูดให้ดีนะครับน้อง
ซึ่ง ผมบอล มีโอกาส
เฮ้ย เวลาเรียกชื่อบอลบอลนี่เขาเรียกเรียกเรียกที่ไหนครับ แบบเอ่อตามแบบวาระโอกาสไหน อย่างเจิดนี่เวลาไปแข่งรถเขาจะเรียกผมพี่เจิด
ไม่ใช่ครับ เจิดก่อนหน้านั้นก็มีแล้วครับ ไปกับบอลนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับ เราไม่ต้องพูดกันดีกว่าอันเนี้ย ผมเป็นบอลครับ
ครับ
เด็กมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง เด็กชื่อเดิมเด็กชายรัฐธรรมนูญสิริแวว บ้านถนนงามอำเภอบ้านหันเอา บ้านถนนงามอำเภอ บ้านถนนงามเดี๋ยวบ้านถนนงามตำบลบ้านหันอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นรหัสไปรษณีย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
ผมเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมครับชื่อเก่าชื่อว่าลังสรรค์วิทยาคมครับ
ก่อนที่น้องจะเป็นนักเรียนดีเด่น น้องทำคุณงามความดีอะไรบ้างครับ อาทิเช่น แข่งเทเบิลเทนนิสได้เหรียญทองมีไหมครับ
ไม่มีครับ
อาทิเช่น แข่งวิชาศิลปะหัตถกรรมได้เกรดสี่ไม่มีไหมครับ
หนึ่งจุดห้า ครับ
อย่างเรียนคณิตศาสตร์คณิตว่องไวน้องได้เกรดสี่ใช่ไหมครับ
ศูนย์จุดห้า ครับ
แล้วน้องได้ได้รางวัลเลยนะครับ
ยังไม่จบครับ ส่งอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้ายุสื่อดู
เอียงเลยเนี่ย
ทักแมนอย่าง โอ้นี่คนคนมาร้านเยอะมากเลยร้อนมากเลยไอเราแต่งตัวแบบนี้ยังเรายังร้อนใช่ไหมไป
โอ้ โหดคักว่ะ ใช่ครับ
หันไปดูแม่แม่โต๊ะทางนั้นสิ
พ่อ พ่อบอกว่าพ่อไม่ร้อนเห็นไหม
เออแก bye bye ไปพ่อกลับก่อนนะ
โอ้ยไผ่ใส่สุดสีเหลือมๆวะน่ะ
ไหน
โอ้ยยังหันไปเบิ่งเขาอยู่เจ้านั่นแหละ
เฮ้ยคิดถึงอันนั้นเลยป่ะ
คิดถึงยังครับ
เจยไหมเจยไหมถ้าไอ้สีผู้ใดเออเอานั้น
กูเบเลน
ยืนดีๆดูพี่ไปครับเดี๋ยวผมไม่บอกครูใหญ่ให้ให้พี่ได้เกียรตินิยมนะครับ
ว่าแล้วมันต้องมาเลยสิ
พี่ไปหาหน้าไปทางโน้นครับ
ครับ
อุตส่าห์บอกมึงหล่อนะไม่ใช่สวยนะ เชื่อฟังนะ ทายสีผู้ใดเอ่ย
โอ้เชียร์ตะป่าหรือเปล่าเนี่ย
บอแมนบอแมนบอกให้เว้าไม่
อืมโอ้โอ้คือดอกแล้ว บักเล็บแมวมันบนเนี่ย
บอแมนบอโอ๊ยมาท่านได้แล้วเดี๋ยว บอแมนบอแมนบอแมนของกินได้บอแมนของกินได้ของกินบ่ได้
โอ้ของมันกินมาได้เตี้ยหูแล้วหูแล้ว โอ้ยเห็บหมามันวะเนี่ย
จริงมันควรจะเล่นแบบที่สอง
เออคือตัวละ ผมหน้าม้าปัดลงมา เอาหันไปดูสิหันไปดูสิ ไม่ลองทำหน้าแบบ นี่นี่นี่เฮ้ย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เอ้ยเอ้ย น้ำชาอะกระซิบมาเมื่อกี้
อะไร
ผมข้างหน้าเหมือนผมที่ที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่เลยอะ
คือที่แบบ
ไม่บวกด้วย ฮะ
หามไว้แหมเขาจะมากูเออ
เอาบ่ อ๋อ
อ่าน้ำชาว่าอะไรนะ
ผมข้างหน้ามันเหมือนฟักออกมาจากไข่เลยจ้ะ
เดี๋ยวเขาจะว่ารังแกเด็กครับไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะว่ารังแกเด็ก
มาพูดเด็กกับผู้ใหญ่มัดกันมา
พี่อันพี่อันมาจัดการสิ
ขอโทษครับพี่ อะไรแม่งอยู่ พี่อั๋นใช่ไหม พี่อั๋นใช่ไหม
ครับผม
ขอถามคำหนึ่งได้ไหม
ทำไมครับ
คิดยังไงตัดผมทรงนั้น บอกแค่ตอดบอกดิ
เขาตัดผมตามไอดอล
ตามอ๋อเขามีไอดอลไอดอลน่าจะเป็นพวกเบคแฮมนักบอลนะดิ
ไปอันกาฬสินธุ์ อลันภูทัศน์แหละ
ไอดอลมีเยอะแยะไม่ชอบ ไอ้นี่ชอบของแปลก
ชอบคำคมครับมัน
คำคมเหรอ ไปปลายเขามีคำคม คำคมจีบ เอ็ม ซีหน้าเวที
ไอ โอ้แสดงว่าคุณนุกธนดลเขาเตรียมมาแล้วแน่นอน
มึงก็ส่งมาแบบนี้อีกอ่ะ
อ๋อก็โยนกลับไปไง
ฉันเป็นคนที่รักจริง ไม่ติงนัง
จบแล้วเจ้า จบแล้วเจ้า
ถึงแม้ฉันจะเป็นคน ที่เพิ่งเหมือนออกเหมือนจะฟักออกมาจากไข่ แต่ฉัน คิดไม่ออก คิดไม่ออก
สูเริ่มเป่าผมเตี่ยผมยังเปียกวะนั่น
ผมใส่แว็ก
อ๋อ
มึงพูดมัดกันมาทั้งพี่ทั้งน้องมา มา
อยู่แค่มหกอย่าปากเก่ง
เฮ้ย
ไม่ใช่มะม่วงพี่ก็สอยล่วงได้นะน้อง
ไม่ใช่มังคุด
พูดใส่ไหมพูดใส่ไหม
อะไร
ไม่ใช่มังคุด น้องก็สุดได้นะน้อง
ถึงพี่ไม่ใช่มะยมพี่ให้เธออก
บ่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มัน
เฮ้ยน้องยังเล็กอยู่น้องยังเล็กอยู่ใจเย็น
ขอโทษครับพี่ป่าขอโทษครับ
เออ
อย่าไปลงอะไรยมยมอะไรอย่างงี้สิ
ถึงพี่ไม่ใช่มะยมพี่ก็ทำให้เธอขมได้นะ
ทำอะไรไว้ขมเลย
อย่าไปอย่าไปอย่าไปทวนกลับ
อ๋อ
เพราะว่ามันแก้มาแล้ว
อ่า โอ้ยเมื่อยว่ะ
พี่ปายช่วยด้วย
เป็นแม่ก็ต้องรักลูกเป็นธรรมดาครับ
นี่ผมคือ daddy ของน้องเขานะครับเนี่ย
Daddy ตามพจนานุกรมผมเคยเรียนอังกฤษมาผมได้อังกฤษเกรด สี่จุดห้า
ครับ
Daddy เป็นคำเรียกของอังกฤษใช่ไหมภาษาอังกฤษทั่วโลกที่เขาใช้แต่มันมีหมู่เกาะวอโลที่เขาใช้คำว่า Daddy
เอ้ยฟาโรห์ที่อยู่อียิปต์หรือเปล่า ใช่ป่ะใช่ป่ะเออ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 
กูกำลังจะเล่นมุกมึงจะเพิ่งสวดได้ไหม
อ๋อต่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 อ หมู่เกาะฟาโรห์
แต่คำว่า Daddy อยู่หมู่เกาะวอโลเขาใช้คำนี้เรียกแทนคุณแม่ และไม่ใช่คุณแม่ธรรมดาเป็นคุณแม่ลูกอ่อน
อ่ะให้ต่อครับ
จบแล้ว
เสียเวลาการฟังมาก
อ่ะ เอา